แล้วใครก็เหวอ ไอ้เหี้ย ผมยังเหวอเลย
เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
ทำไมฮะ ครับผมวันนี้ก็มาจัดงาน Gibson Bass Meeting ครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่มาวาคาเฟ่ ก็ วันนี้เป็นครั้งแรก น่าจะเป็นครั้งแรกของเมืองไทยที่จัด Gibson Bass Meeting นะครับ ครับก็ลองดูฮะว่าวันนี้จะมีแต่มีก็มีคนเอาเบส Gibson กับเบส Thunderbird เอ้ยกับเบส Epiphone มาเยอะเหมือนกัน
อ่าแล้วก็
นะนอกจากเบสของผมแล้วก็ดีนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นงานแอดมินโชว์เบส
<laughs>
ดีแล้วฮะ
ครับเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูข้างใน
ครับผม
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะกันเลยทีเดียว
เยอะแยะ ครับ
มีตัวไหนโดนใจแอดมินเป็นพิเศษไหมครับ ที่ไม่ใช่ของตัวเอง
ตอนนี้ที่อยากได้ยังไม่มา
ยังไม่มากำลังเดินทาง
เดี๋ยวรอมาก่อนเดี๋ยวถ้าคนตัวที่อยากได้มาเดี๋ยวจะไปขอซื้อต่อ
on the way
<laughs> ครับ รอดูก่อน ครับผม
on the way นะครับ
เรียบร้อย โดนป้ายยา <laughs> ครับ อือหือ สุดยอด ไอ้ยา
ถือว่าเป็นเจ้าภาพสำหรับสถานที่วันนี้ละกันนะครับ แล้วก็ขอเสียงต้อนรับแอดมินเพจ Gibson Thailand ของเราครับคุณเบล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะมันมีเสียงโห่ไม่มี <laughs> ครับ ก็เป็นแอดมินมา
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ผมตื่นเต้นกว่าฮะ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก คือทำเพจมา2 ปี คือก็ว่าเจ๋งแล้ว พอเจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีโอ้ยได้
ไอ้ยา เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
โอ้ ย
ผมขนลุกเลยทีเดียว
ขอประวัติสักหน่อยนะ ขออนุญาตกระทำชำเราเบสพี่ผักหน่อยนะครับวันนี้
ตระกูลเนี้ยสามพี่น้องก็คือจะออกตัวแรกก่อนตัวแรกคือ Ripper ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับตัวข้างในสุด
หัว ตัวซ้ายสุดเนี่ยนะตัว Ripper เนี่ยหัวจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมแบบทรง open ระวังใหม่
พี่นอนเชิญครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือให้พี่นอนนะครับโอ้โห
โอ้โหสวัสดีครับพี่นอ
พี่ใหญ่ของเราในวงการเบสนะครับ
ต้องให้พี่นอนเลื่อนปิกอัพแล้วพี่
อ่ะพี่นอลอง grab pickup หน่อยพี่มันเป็นเปลี่ยนตำแหน่งปิกอัพได้พี่ นี่ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยพี่ ดันไปพี่
นี่ น่า นะใครบ้างเหรอ
ผมยังเหวอเลย งงเลย ครับพี่เรา ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้ดิพี่แล้วแต่พี่ว่าได้ไหมอย่างนี้ตู่แค่ oh baby baby เนี่ย
ลองดูนะเอาหน่อย
เออนะ
ขอยืมสักวันนะ แหมน่าติดกีตาร์ไปด้วยนะพี่นะ
จบเลย โอ้สุดยอดพี่ ครับพี่เป็นปิกอัพหลังอย่างเดียว เนี่ยปิกอัพหลังมันแรงพี่มันแบบ
นะ พุ่งดี
ใช่ อืม
เออ หรืออ้าว
เก้าเก้าเก้า
แปลว่าหลายตัวจัดนะเนี่ย
เก้า นี่ห้องสะเทือนเลย โลมาเยอะมาก
นี่เนื้อเสียง
Thunderbird อ่ะ ลองผ่านไปไหม
เพราะว่าไม่ได้เรียนดนตรีแล้วก็ไม่ได้เป็นนักดนตรีแล้วเพื่อนน่ะชวนเข้าวงพอดีในวันที่เพื่อนทำเรียกว่าเป็นศิลปินแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวต้องนะฮะสุดยอดครับ ดังอะครับก่อนที่เขาจะดังเขาใช้รุ่นนี้แล้วเขาก็ไปเล่นจนเบสเจ๊งหมดเลย เลยซื้อตัวอื่น จริงๆแล้วไม่ก็จะเห็นทรงนี้ที่เขาใช้
เขาโกรธมันเพราะมันน้ำหนักมันเยอะ
เป็นไปได้อาจจะฟาดเสียงดีนะผมว่าใช้ได้เลยอ่ะ อ่ะครับส่วนตัว
ได้แล้ว
พอแล้ว
อ่ะ ขอมี
แต่มันอาจจะ slap ยากหน่อย slap ไม่ได้มันติดปิกอัพนะ ใช่มันจะติดปิกอัพไปหนึ่ง เอาได้ด้วย
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เอาด้วยเอาด้วยอ่ะ ครับ
ให้มันมีกิจกรรมสนุกๆนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็
คราวหน้าถ้ามีไม่ว่าจะงานใดยังไงมาหว่าก็เชิญอีก
ครับแล้วก็
นะครับ ส่วน Gibson นี่มีแน่นอนอยู่แล้ว
ส่วน มีจะผมก็จะทยอยซื้อไปเรื่อยๆทยอยซื้อ <laughs> meeting ครั้งหน้าๆก็อาจจะมีตัวอื่นมาให้ดูอีกนะครับ
อ่า
ครับ